สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พี่น้องนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไทย เอฟ ซี นะครับมาติดตามภารกิจ คือมาล่อปลาไหลนะครับมื้อนี้ได้พาพานนี้มา พานเฉพาะทาง โดยเฉพาะครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้จะพาไป
อ่า
เบิ่งว่าการล่อปลาไหลกลางคืนมันจะเป็นแบบใด
อ่า
มีผู้เคยล่อบ่
อ่า
และผู้บ่เคยล่อที่ล่อแบบใดถ้าติดตามครับ
ครับไป
อ่ะ
ไปกัน
ไปนำกันครับ
ไป พ่อนะครับ
ล่อแล้วแต่มันสิกินบ่กินกับยังบ่ทันได้ฮู้จักยังบ่ได้รุ่นรุ่นไปเรื่อยๆ
อืม พอแล้วหูนึงแล้วครับ พี่น้องมาเขามาติดตาม ไปพร้อมๆกันนะครับว่า จะออกมาในรูปแบบเลย นะครับ เนี่ยยังก็
เนี่ยเขียดอีเหรอ
ไม่ใช่ดีเอะ พอแล้วครับพอหูแล้วพอหูแล้ว บักอักบักอัก นะครับ ไปครับ กินแล้วครับพี่น้องกินแล้วกินแล้ว พี่น้องครับเขามาลุ้นไปพร้อมๆกันที่ตัวน้อยตัวนี้ครับพี่น้อง กินแล้วครับกินแล้ว กินแล้ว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  กินไปพัน
ยังไม่ได้รู้จักว่ามันติดบ่ทันติดมันทันอื่นบ่
อืม
เนี่ยมันพันอื่นนะ กินแต่เนี้ยไปซื้อเนี่ย
อืม
เอาไปตรงไม้มาดูลูกพี่
อืม
ฮัลโหล
อืมโอ้
ทำอะไรกัน
ตัวมันน่ะ โอ้ ครับพี่น้อง
ครับผมจริงๆว่าตัวกินตัวนี้
อืม
อ่า
โอ้โห
ว่าให้กินบุกเล็กเลย
เบิ่งครับ
ตัดสายได้แล้วลูก
พี่น้อง โอ้นะครับตัวปลาไหล โอ้ย สุดยอดครับสุดยอด
ปักคุมยางอยู่ในงามเราว่า
เยี่ยมเนี่ย
งาม
พ่อ หลังจากเขานะครับ ลงมานะครับ ภารกิจเขานะครับนี่คือ สำเร็จแล้วนะครับนี่นี่ครับตัวปลาไหล โอ้พี่น้องเลยสุดยอดแล้วครับ นะครับขณะนี้อยู่ที่น้าท่านอบตนะอดุลนะครับ ต่อไป เขาจะไปตามไปพร้อมๆกันกับพานครับพานไปแล้วไป พี่น้องมา
โอ้ยเด็กผมไง
พี่น้อง นะครับกินอีกแล้วครับ อันนี้ตัวน้อยตัวนี้นะพี่น้องเนาะ เบิ้งครับเบิ้ง ในพานเพิ่งกำลังจะขึ้นมา ครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้แท้ อืม ครับพี่น้องไปพี่ไปพี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไป ลองตัวเมื่อกี้หน่อยหนึงครับ
อ่า
พี่น้อง
นี่ครับ การรออะไรกลางคืน
อืม
ถ้ารอง่ายคือกินง่าย
ครับ
หาง่าย
พันนี้ครับพันนี้อ่ะใส่ถุงยางใส่ถุงยางไป เดี๋ยวละมาถุงยางมาปลดได้บ่ ปลดครับปลดอยู่พี่น้อง เข้าไปเข้าไป มีตัวนี้ครับ
ตัดเรียงรถอย่างหลัง
จัดจัดครับจัด
โอ้ นั่นเบ็ดเว้ย
อ๋อ
นั่น
พี่น้อง
รอให้มันกินเด่นซื้อให้มันรอหวานมัน
อืม พี่น้องเบิ้ง ดูไปเลยครับ ขึ้นมาแล้ว
ปลาไหลน้อย
เออ นี่ครับ มุมหูของมันเลยครับ พี่น้อง
อืม
เขาเลี้ยวครับเขาเลี้ยวมากเลย ครับพี่น้อง
ไทยอันนี้คือคือคือไทย ลงให้คนเบิ่ง
นี่ครับเห็นปะครับ เห็นปะครับ เขาหิวเนี่ย ข้อหวยใบแล้วเดินป๋อง
หูนี่บ่หูหน่อยเด้อลูกพี่
กินละ นี่ละโอ้กินเนี่ยแหละครับพี่น้อง
เยี่ยม เยี่ยมแล้ว
กินเนี่ยไปหมดแล้ว พี่น้องครับ ปูครับปูนาขนาดนี้ พี่น้องเบิ้งดูครับ ตัวมันน่ะตัวแม่ครับ
เอา ไงแถว
เจ้างี้เลยครับพี่น้อง ตัวแม่เอาเก็บไว้เอาเข้าถุงเขา ปูครับ หาปลาไหลได้ปู โอเค เอา ครับ หนึ่งตัว ตัวบุญครับตัวบุญตัวน้อยกินยากไร เนี่ยตัวมันน่ะตัวน้อย กินยาก ปลาไหลหลายอยู่ครับเจ้าตัวน้อยนะครับกินยาก ปากมันน้อยแบบดวงเบ็ดมันใหญ่พี่น้องนะ แฟนครับนะครับเบิ้งด้วยกัน นะครับผมอ่ะอีกจังน้อย นะครับพานเพิ่นกำลังหาอีกจังน้อยเดี๋ยว เอาใส่ถุงยางก่อนใส่ถุงยางครับใส่ถุงยาง
หัวขึ้นมาเลยครับนะ ปลาไหล นั่นนะกินแล้วครับ กินแล้วกินแล้วกินแล้วใจเย็นใจเย็นรุ่นไปต้องกันว่ามัน ที่เป็นยังไงครับเชื่อได้ว่าได้ โอ้ยังไม่ได้วิดดวงเบ็ดด้วย วิดยัง วิดไปบ่ทันได้วิดอยู่
กินไป
กินแล้วแต่บ่ทันได้วิดดวงเบ็ดบ่ทันได้อื่นอีก
วิ่งไปพร้อมๆกัน
นั่น กระตุกกระลูเลยว่ามันนั่น
หืม
นั่น
พี่น้อง ขึ้นมาหัวจังโคก น้ำกินเลย อืม
เอาหน่อยดู
อืม อืม
มันมันขาดมันจะถือมาเบ็ดมันดวงกว้างพอดมา
อืม หลุดครับหลุดพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี มันหลุดครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม มันจะอยู่อย่างเขาบ่หลับบ่
อยู่ อยู่ขึ้นมา
มันจะขึ้นฟังเลยเว้ยเลยเนี่ย โอ้มันก็ยากพอสมควรครับเบิ้ลธรรมดาครับ พี่น้อง นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เบิ้ลธรรมดา แต่มันก็
หนารุ่น
แต่ก็ เป็นตะรุ่นก็ยังเว้นครับ กินแล้วจี
กินแล้ว
กินอีกแล้วพี่น้องกินอีกแล้ว อ๋อรอมึงไปนี่ดู
โอ้ยเบ็ดมีดวงเดียวอีพ่ออีแม่กูเป็นน้ำหาเบ็ดใส่น้ำบ่เนี่ย ผมไม่ใช่บ่ได้ขึ้นไปเอาเบ็ดมันอีกหรือลูกพี่
ขึ้นเลย
อ่าได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วไปเนี่ย ตัวบุญนี้
โอ้
ชอบบักคุ้นนี่แหละ เนาะ วางกันเพียงวางจับเลย
มาครับผมจับ มันนิ่ง
เออเขาอยู่มาอยู่มอนี่เนาะ
อันนี้ใช่หรอผมเบ็ดนะเบ็ดฉันเบ็ดดวงบ่ดีๆเบ็ดมูเบ็ดน้อยมู ที่มันไอ้เบ็ดดวง
อืมกำลังปวดครับกำลังปวดครับพี่น้องสุดยอด ตัวกำลังพองามครับซ้ำบักคุ้นเนี่ย นะครับ ซ้ำบักคุ้น น้องนี่รู้สึกว่าปลาไหลลายเนาะพัดเนาะ
ปลาไหลมีพอได้รออยู่ครับปลาไหลหมู
อืม นะครับ ปวดเบ็ดหน่อยนึงวันนี้เขามาเบิ้งหูนั่น หูนั่นหูนี้ครับพี่น้องหูนั่นหูนี้ ปวดนี่แป๊บหนึ่งเนาะโอเคครับโอเค อืมแบบปวดปวด เอาเอาละครับพี่น้อง พี่น้องครับสู้กันนะครับวันนี้ สู้กัน พี่น้องครับสู้กันครับ สู้กับอะไร พี่น้องครับ พี่น้องครับ
เอา
สุดยอดครับสุดยอด ผ่านจอยครับ สุดยอดครับพี่น้อง แน่นอนเลย
ปลาไหลเผือกแล้วนะ
ปลาไหลเผือกปลาไหลเผือกครับพี่น้อง โอ้โห นะครับ สุดยอดเลยครับ ที่ฝีมือล้วนๆนะครับ เอฟ ซี ภารกิจมื้อนี้สำเร็จครับมื้อนี้ โอเคเดี๋ยวปลดกันครับปลดกัน ปลดจักหน่อย พี่น้องเนาะเลยไป หาต่ออีก เออลาบ้างไหม ดู
โอ
ดูมึงไปดู
้ ปลาไหลเผือกแล้วเนี่ย เบิ่งสีมันครับ
เผือก ปลาครับปลา ปลาหอยปู ปูปลาหอย ปลาครับ
หอย ปูปลาหาตะกุ้ง
หอยครับ ปูครับปูขนาดบิ๊กครับพี่น้องโอ้นี่ครับครับบักอัก โอเคครับโอเค โอ้ ครบวงจรโอเคหมานครับไม่ได้หมานหมานหมาน มันคือเก่าพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี มืออื่นเช้านะครับ เดี๋ยวเมนูเรื่องเมนูเดี๋ยว ฝาก เอฟ ซี ติดตามนะครับเมนูมื้อเช้าใกล้ด้วย
เนี่ยเนี่ย
ตะก้องตะก้องมองใกล้ด้วย
อืม
เดี๋ยวที่นี้
มายิงไงนาง ยิงไงนาง
นี่ซื่อๆละ
นั่นน่ะเออเออปากนะ ตัวมันได้ขึ้นมากินหนูมันอยากหน่อยเด้อนะ
นี่ยังไม่ทันไทยครับ แต่กล้องเขาพันไทย
ได้ดิ
มาแล้ว
อ่าเอามาเอาพี่ก็ได้ดอก ย่า กี่ตัว
นี่ครับ ชอบแบบคุ้นนี่แหละพี่น้อง
อืมเพราะนั่นนี่ล่ะ
ครับ พองาม ตัวละคำสองคำ เร็วเร็วเร็ว ไม่เราบ่ นี่นะครับมือกล้องมือกล้อง เอา
อ่านี่นะ
เอาครับ พี่น้องไฟจ้าจ้าขึ้นมาเลยครับว่ะ ไฟจ้าจ้าขึ้นมาแล้ว โอเค อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ อยู่บ่เนี่ยผ่าน
เรื่อยๆครับ
ไฟขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องอยู่แน่นอนครับเป็นลักษณะนี้ นะครับ น้ำจวดจวดจวดเลย
ไม่เลย มันไม่ขึ้น
ทำไมจี ตกลงไปอีก มันข้ามไม่เลย อยู่อยู่ครับพี่น้องมารุ่นไปพร้อมกัน นะครับ มาไปพัน มา โอ้ยไปจ้าจ้า
ติดยังล่ะ
ไปแล้ว ครับเอ้ย พี่น้อง นะครับ โอเคโอเค ได้ครับ
ภารกิจมื้อนี้สำเร็จ ถือว่าประสบความสำเร็จครับนะ
อืม นะครับ
มากับพานใจ
ครับผม
พานจอยคนต้นน้ำซี
ครับอ่ะ มือนี้นะครับ พี่น้อง ภารกิจตามล่าปลาไหลนะครับ มากับ พานใหญ่พานอวด นะครับ ชิปนาพี่น้องเฮาสิไปตามล่าอีอย่างนั้น สำหรับคลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก็นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ